สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่30 มิถุนายน 2567 นะคะ ตอนนี้ ถึงหมอชิตแล้วนะคะ ขึ้นรถทัวร์ สมบัติทัวร์มาจากลำปางนะคะ ออกรถออกจากลำปาง 11:30 ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่า มาถึงหมอชิตแล้วนะคะ ขึ้นคันนี้มานะคะนี่ถึงแล้ว ถึงหมอชิตแล้วนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถทางฝั่งนู้นนะทางนู้นนะคะ รถเมล์สาย 96 แล้วก็ปอ 5 14 154 145 145พูดผิด <laughs> เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเดินไปทางนู้น เดี๋ยวต้องใส่แมสก่อน เดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นนะคะ ไปขึ้นรถ
ถึงที่หมายคือที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ชุมชนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ 109 โปรดผู้สนชุมชนที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสถานีที่ชลบุรี
มีเป้หนึ่งใบ ก็มีกระเป๋า <laughs> สองใบสามใบ สี่ใบกระเป๋าสี่ใบ ในกระเป๋าก็มีแต่ของกินทั้งนั้น <laughs> มีแต่ของกิน สวัสดีค่ะ